วันนี้เรารักใครอย่าไปยึดติดว่าสิ่งนี้มันจะคงอยู่ยั่งยืนและถาวรเราเอาธรรมชาติของตัวเราเนี่ยพี่แอมถามแค่ว่าวันนี้เอาแค่มื้อเช้าเนี่ยเราอยากกินอะไร ตอนเที่ยงมาเราอยากกินของเดิมซ้ำไหมความรู้สึกมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจริงไม่จริงขนาดตัวเราเรายังไม่เหมือนเดิมเลยลูกเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับการเหมือนเดิมของใครบางคน แต่ให้เรา ยึดหลักของความรู้สึกภายในของความเป็นภายในโลกภายนอกจะเป็นยังไงแต่ถ้าความรู้สึกแล้วเราไปยึดหลักไอ้ความรักที่เรามีต่อเขาความจริงใจที่เรามีต่อเขาและในวันแรกๆที่เราเลือกคนคนนี้รับผิดชอบการเลือกของเรา ด้วยการหมั่นเช็คและคอยปรับเปลี่ยนตัวเองแต่คำว่าปรับเปลี่ยนตัวเองก็ไม่ใช่ว่าปรับตามเขาจนมันสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วมันทุกข์แบบนั้นก็ไม่โอเคนะคะแบบนั้นก็ไม่โอเคมันต้องแบบรักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างเขาก็ต้องปรับเราก็ต้องปรับความรักมันถึงจะยั่งยืนและถาวร มันจะไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งอย่าอยู่ด้วยกันด้วยการคอยจ้องว่าคนนั้นควรเป็นแบบนี้คนนี้ควรเป็นแบบนั้น อย่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองแล้วก็อย่ารู้สึกไม่ดีกับคนอื่นทุกคนสามารถผิดพลาดได้ทุกคนมีโอกาสในการที่จะเลือกชีวิตในแบบของตัวเอง ให้เกียรติการเลือกของเขาและก็ให้เกียรติการเลือกของตัวเองอยู่แบบนี้มันจะอยู่ด้วยกันได้นานขึ้นอย่างที่พี่แอมบอกเมื่อกี้ อย่างเราเนี่ย เราชอบกินแบบนี้แต่แฟนเราไม่ชอบมื้อนี้อาจจะกินตามใจเรามื้อหน้าอาจจะกินตามใจแฟน นั่นแหละสลับสับเปลี่ยนถ้ามันรักกันจริงมันพร้อมที่จะยอมรับและปรับตัว ช่วงอายุ เหตุการณ์สถานการณ์ที่เจอสภาพแวดล้อมที่เจอมันสามารถทำให้เราปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับเปลี่ยนมันมีแรงกระทบตลอดเวลาคือเอาง่ายๆคือเขาร้อนมาอย่าร้อนกลับ เราเป็นน้ำเย็นรูปเป็นลมพัดอ่อนๆมันจะช่วยลดความแรงเราต้องคอยดูแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเอื่อยเราก็ต้องกระตุ้นให้เขามีไฟนึกออกไหมคือมันอยู่ด้วยกันมันต้องปรับหยินหยางหญิงกับชายคือขั้วบวกขั้วลบมันคือหยินและหยางมันคือการปรับการสมดุลให้มันอยู่ร่วมกันให้ได้เราก็คอยหมั่นดูตัวเองหมั่นคอยดูเขาหมั่นคอยเช็คแล้วก็คอยปรับร่วมมือกันในการปรับ ชีวิตมันมีสีสันและมันก็จะช่วยทำให้เรา เติบโตในความสัมพันธ์มากขึ้นวันนี้ถ้าสมมติว่าแฟนเอาจริงๆนะถ้าเราเจอแฟนวันแรกมาแฟนแบบหวานอยู่แบบไหนคือแฟนไม่มีความเปลี่ยนไม่มีการพัฒนาเลยเหมือนเดิมเป๊ะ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 เลยเราจะรู้สึกเบื่อมนุษย์สิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์นะคะ เขาเรียกว่า พลังงานที่มันขับเคลื่อนมนุษย์อยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เรามีความฝันมีความพยายามคือมนุษย์ขี้เบื่อ เราเบื่อกับบางสิ่งบางอย่างง่ายมากและพอเราเบื่อเราเป็นยังไงเราก็พยายามหาในสิ่งแปลกใหม่ถูกไหมนั่นแหละและพอเราพยายามหาในสิ่งแปลกใหม่มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละมันคือสีสันของการใช้ชีวิต